สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้สิไปยามแห้วพี่น้อง ไปยามแห้วนำกันพี่น้องไปยามแห้วนำกัน ถึกหนูถึกหนู ถึกหนูนี่ หนูใหญ่หนูใหญ่ โอ้ย ปวดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันตายพี่น้อง มายามอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ถือบ่ แน่ถือหนูน้อย นี่ ได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย หนูน้อยตัวนี้ ตายคลอตายคลอตายแล้ว มาปลดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เอา ล้างนี่บ่ถือ ลั่นเฉยพี่น้องมันมากินข้าวค่อยตัดข้าวแล้วแหละ บ่ถือพี่น้องเอ้ย โอ้ได้สองโตพี่น้องสองโตมื้อนี้ นี่ไปเฮ็ดจั่งใดกินพี่น้องไปปิ้งกิน ขอบคุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จากลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีพี่น้องมีเงินใช้กันหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ไปก่อนสบายดี